สำหรับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง สี่ป่าช้าเป็นตัวอย่างแรกความยาวหนึ่งนาทีหกวินะครับ เป็นหนังของค่าย Five Star Production นะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้มาดูคำโปรยเขาบอกว่าเมื่อสิ้นลมหายใจดินก้อนสุดท้ายกลบหน้า เตรียมพร้อมกระชากความผวาขึ้นมาจากหลุม และนี่คือสี่เรื่องสยองจากป่าช้าสู่ความสะพรึงเสียวสันหลัง โดยสี่ผู้กำกับที่จะพาทุกคนกระโจนเข้าสู่โลกหลังความตาย หนังจะเข้าฉาย สิบ เมษายนก็คือเดือนหน้านะครับ ซึ่งนี่เป็น trailer แรก เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมี trailer เต็มออกมาอีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ มาดูกันก่อนนะครับผม ตัวแรกเป็นยังไง ผมไม่มีความรู้หรือว่า ไม่ได้เอาง่ายๆ คือไม่ได้ทำการบ้านแหละ <laughs> เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ และรู้แค่ว่าอ่ะมันเป็นหนังสี่ป่าช้าเป็นสี่ story เรื่องราวเนาะ เล่าเป็นสี่ part แล้วก็จะเล่นเกี่ยวกับป่าช้า ซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยถูกกับหนังผีหนังระทึกขวัญอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ก็อยากทำ reaction นะ ก็มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไร Let's go เสียงค่อยๆเลยกูกลัว อืม ถือว่าโทนภาพได้มาก หลอนมาก feel ร่างทรง
พระองค์จะช่วยลูกของพระองค์ให้ผ่านพ้นไปได้
มีเกี่ยวกับลัทธิด้วยเว้ย เฮ้ย มีเกี่ยวกับ เอ่อ ไม้กางเขน โอ้ พระเจ้า ทรงดีมาก ภาพ กำกับภาพมีความ cinematic สุดๆ ผมชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ อ่ะ ซื้อใจกูละ ซื้อใจกูละ เราอยากไปเสพงานแบบนี้ในโรงอยู่แล้วอะ งานภาพแบบที่เขาทำ mood ภาพสีแบบเป็น cinematic ได้ขนาดนี้ผมมีเด็กสี่คน อุ้ยเหี้ยห่วย โอ้ โทษครับโทษเราคำหยาบ
ห้ามปล่อยมือพี่นะรู้ใช่ไหม
ตกใจอุ้ย เบก้า เบก้ามาด้วย ผมเซอร์ไพรส์นะ เพราะผมไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้รายชื่อตั้งแต่แรกเลย เจ๋งบิ๊กแอสเชี่ยหลอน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  อุ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ my god จบแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีแอคชั่นต่อยผี พี่เจ๋งต่อยผี <laughs> เฮ้ยเอาอ่ะ สิบเมษายนทุกโรงภาพยนตร์ เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอเคอยู่นะ น่าดูอยู่นะ พี่เจ๋งต่อยผีกับ เบก้า อ่า คุณเบก้า ผมชอบเขาจาก Long Live Love มาเล่นในเรื่องนี้ โอ้ น่าดูมาก เป็นหนึ่งนาทีที่ผมว่าซื้อใจคนดูได้เลยนะ โอ้ จริงๆแล้วผม ผม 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 happy นะ กับแบบว่าการที่เขาหยิบเลือก material ของเรื่องของป่า เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าอ่ะ ซึ่งมันน่าสนใจเพราะว่าในป่ามันมีเรื่องเล่าหรือว่าความแบบอาถรรพ์หรือ story ที่น่าสนใจให้เราเยอะเนาะ ผมไม่อยากเชื่อว่านักแสดงในสี่ story เรื่องนี้ผมเห็นคุณ ผมจำชื่อคนแรกไม่ได้ผมดูเขาในรายการคำต้องเชื่อมมา เรื่องที่เป็นไม้กางเขนเนี่ยอ่ะพี่คนนั้นน่ะ ที่เขาหล่อๆคนหนึ่ง แล้วก็มีพี่เจ๋งบิ๊กแอดนะอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีเด็กสี่คนเนาะอีกเรื่องหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมไม่แยกถูกไปนะแต่ว่าเท่าที่เห็นใน trailer อ่ะมันตัดมาแบบเนี้ย แล้วก็มี อ่าเบก้า รีเบคก้านะฮะในในในอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเรื่องเดียวกันไหมหรืออะไรแต่เอาเป็นว่าน่าสนใจโคตรแล้วก็ ยังไงก็น่าจะไปดูแน่นอนเรื่องนี้นะครับผม อืม ซึ่งณที่วันอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยผมยังไม่ดูมิกกี้สิบเจ็ดนะเดี๋ยวจะไปดูนะฮะอยากต้องไปเสพผลงาน คุณบองจุนโฮนิดนึงนะครับผม ก็ เพื่อนๆล่ะดูตัวอย่างนี้แล้ว คิดว่า โปรเจกต์สี่ป่าช้านี้เป็นยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วผมว่านักแสดงที่มาเล่นอ่ะผมว่า work ทุกคนนะ เออคือดูจากทรงแล้วอ่ะเพราะว่า เบก้าเนี่ยผมก็ชอบเขามากพี่เจ๋งนี่ยังไม่เคยเห็นผลงานการแสดงเขาแต่ ส่วนมากศิลปินที่มาเล่นหนังอ่ะ พี่เป้อารักษ์ พี่แหลม ทเวนตี้ไฟว์ เฮาส์ หรืออ่า คุณจ่ายไททศมิตรเนี่ยที่เขามาทางศิลปินด้วยแล้วก็จะมาแสดงด้วยเงี้ย คือ ส่วนมากผลงานคือสุดยอดอยู่แล้วอะเออคือ การแสดงคือสุดยอดอยู่แล้วเพราะว่ามีความเป็นศิลปินด้วยแล้วมันก็น่าจะผนวกเข้าการแสดงได้ไม่ยากอะเนาะไม่รู้เหมือนกันแต่ลองดูแล้วกันเนาะตัวโปรเจกต์ตรงนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกัน หนังเข้าสิบเมษายนนะครับเดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้การ รีแอคชั่น ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดไงขออภัยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ อันนี้ที่โปสเตอร์มันหลุดๆไปตอนแรกมันมีสี่ใบนะหลุดลงไปทีละอันทีละอันเลยกูไม่ติดดีๆเนาะ